สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องคลิปวิดีโอส่วนตัวของอดีตผู้นำกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนนะคะ ที่มีคนเผยแพร่ออกมา เป็นคลิปตอนกำลังเล่นหมากรุก แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยจุดประเด็นให้คนพูดถึงกันเยอะมาก ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็เนื้อหาจากคลิปนั้นเลยค่ะ เราจะมาลองดูกันว่าพฤติกรรมที่เห็นในคลิปเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง แล้วก็มีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เอาละค่ะ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย จุดที่คนพูดถึงกันเยอะๆเลยก็คือพฤติกรรมตอนเล่นหมากรุกนี่แหละค่ะ มีการพูดกันว่าท่านเหมือนจะโกง แล้วก็มีการใช้ความรุนแรงกับคู่เล่นด้วย ถึงขั้นที่เรียกว่าหยุมหัวเลย จนคนรอบข้างต้องเข้ามาห้าม
ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจในคลิปนี้พฤติกรรมมันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ บทวิเคราะห์เขาก็ลงรายละเอียดว่า มีความพยายามจะเดินหมากเอาเปรียบคู่แข่งอยู่หลายครั้ง แล้วที่สำคัญมากๆก็คือ การแสดงความก้าวร้าวออกมาทางร่างกายด้วยการใช้มือเนี่ยไปขยุ้มหัวคู่แข่ง หรือที่เรียกกันว่าหยุมหัว ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับในบรรยากาศส่วนตัวแบบนี้ ดูเหมือนว่าอาจจะมีการควบคุมอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสถานการณ์นั้น
ค่ะ ซึ่งบทวิเคราะห์ที่เราดูกันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้มองเป็นแค่เรื่องแบบอารมณ์ตอนเล่นเกมธรรมดานะคะ แต่ตีความไปไกลกว่านั้น คือมองว่านี่อาจจะสะท้อนธาตุแท้บางอย่างของสมเด็จฮุนเซนออกมาเลย คือความเจ้าเล่ห์แล้วก็การใช้กำลังหรือความก้าวร้าวเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันก็ดูสอดคล้องกับภาพลักษณ์ทางการเมืองของท่านอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ประเด็นนี้มันก็เลยถูกโยงไปถึงเรื่องอำนาจด้วยครับ คือแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยลูกชายท่านฮุนมาเน็ตจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตาม แต่ว่าก็ยังมีความเชื่อหรือบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นก็ยังมองว่าสมเด็จฮุนเซนที่ครองอำนาจมานานมาก ๆ 30 กว่าปีเนี่ยจริง ๆ แล้วก็ยังเป็นผู้กุมทิศทางของกัมพูชาอยู่เบื้องหลัง คลิปนี้ก็เลยเหมือนกับยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของผู้มีอำนาจที่ยังดูแข็งแกร่ง แล้วก็พร้อมจะใช้อิทธิพลหรือแสดงอำนาจออกมา
อืม ตรงนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ แล้วเหมือนว่าการตีความพฤติกรรมในคลิปเนี่ย มันไม่ได้หยุดแค่เรื่องส่วนตัวหรือการเมืองในกัมพูชาอย่างเดียวใช่ไหมคะ เห็นในข้อมูลที่เรามีเขามีการพูดถึงบทเรียนสำหรับไทยด้วย อันนี้คือยังไงล่ะคะ
ใช่ครับ มีการพูดถึงจริง ๆ ครับ เป็นลักษณะของการเปรียบเปรยเชิงสัญลักษณ์มากกว่า คือเขาหยิบเอาเหตุการณ์หยุมหัวตอนเล่นหมากรุกเนี่ยมาเหมือนกับเป็นอุทาหรณ์ให้ประเทศไทย ในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ข้อเสนอในเชิงวิเคราะห์ก็คือว่า ไทยอาจจะต้องระมัดระวัง ไม่ควรจะเดินตามเกมหรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะเสียเปรียบกัมพูชาได้ง่าย ๆ เหมือนกับการปล่อยให้คู่แข่งเอาเปรียบในเกมหมากรุกอะไรทำนองนั้นครับ
โห หมายความว่าบทวิเคราะห์นี่คือใช้พฤติกรรมส่วนตัวที่เห็นในคลิป มาเป็นฐานในการให้คำแนะนำเชิงนโยบายระหว่างประเทศเลยเหรอคะ
ก็ลักษณะนั้นเลยครับ เป็นการตีความที่ต้องบอกว่าค่อนข้างไปไกลเหมือนกัน คือเชื่อมโยงพฤติกรรมส่วนตัวที่อาจจะสะท้อนนิสัยบางอย่างของผู้นำเนี่ยเข้ากับคำแนะนำด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยตรงเลย ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะพฤติกรรมส่วนตัวของผู้นำเนี่ยมันสะท้อนแนวทางการเมืองได้จริง มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันเป็นแค่การตีความที่อาจจะเกินเลยไปหน่อยจากเหตุการณ์เฉพาะหน้านั้นๆครับ
คุยกันลงลึกกันในวันนี้ก็คือเรื่องคลิปหลุดที่แสดงพฤติกรรมที่ถูกวิจารณ์ของสมเด็จฮุนเซนตอนเล่นหมากรุกนะคะ แล้วก็การตีความต่างๆ ว่าสิ่งนี้สะท้อนตัวตน สไตล์ทางการเมืองหรือภาพลักษณ์อำนาจของท่านที่ยังคงอยู่แม้ว่าลูกชายจะเป็นนายกแล้วก็ตาม รวมถึงมีข้อคิดเชิงเปรียบเปรยที่แหล่งข้อมูลโยงมาถึงประเทศไทยด้วย ทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นนะคะว่า แม้แต่เรื่องส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆ ของบุคคลสาธารณะ ก็สามารถจุดประเด็นการถกเถียงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างอำนาจ หรือบุคลิกภาพผู้นำได้มากจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วก็นอกเหนือจากที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยอาจจะมีอีกมุมที่น่าสนใจให้ลองคิดตามกันดูนะครับ คือในยุคสมัยนี้ที่ทุกอย่างมันสามารถถูกบันทึกได้ง่ายมากๆตลอดเวลาเนี่ย การที่ผู้มีอำนาจรู้ตัวว่าอาจจะมีคนคอยจับตามองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมส่วนตัวของพวกเขายังไงบ้าง มันจะทำให้เขาระวังตัวมากขึ้น หรือว่าแค่เปลี่ยนไปแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในที่ที่ลับตายิ่งกว่าเดิม แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เราอาจจะยังไม่เห็น หรือยังคงถูกซ่อนไว้จากการรับรู้ของสาธารณะอยู่บ้างครับ